สวัสดีครับวันนี้หลายเรื่องที่อยากจะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะครับเอาเรื่องที่อยากจะเตือนก่อนก็คือเรื่อง Inverse Cramer ที่หลายคนน่าจะรู้ว่ามันเป็นสัญญาณเตือนที่น่ากังวลในทางกลับกันนะครับเพราะว่าครั้งนี้แกทำนายว่าวันจันทร์ที่เนี้ยวันพรุ่งนี้เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยน่าจะพุ่งขึ้นนะครับซึ่งคนก็กังวลกันเพราะว่าแกทายไว้มันก็จะเกิดสิ่งที่ตรงกันข้ามกันประจำนะครับวันจันทร์นี้ก็คือพรุ่งนี้แล้วเนี่ยผมก็เสียวว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะยับนะครับกลัว Black Monday เหมือนหลายๆคนก็กลัวกันนะครับเรื่องหุ้นก็น่ากลัวนะครับเพราะว่าไอ้ฟองสบู่หุ้น AI มันใหญ่มากๆนะครับใหญ่ขนาดที่ Michael Burry เนี่ยหนังเรื่อง The Big Short นะครับก็ยังออกมาบอกว่าแกไม่รู้จะทำยังไงกับไอ้ฟองสบู่นี้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นตอนปี 2006 เนี่ยแกก็คง short ไปแล้วนะครับนี่ไม่รู้ว่ามันใหญ่เกินไปหรือว่ายังไงนะแกก็อาจจะทำอะไรไม่ถูกลักษณะนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของ Warren Buffett เองที่ขายหุ้นทิ้งไปนะครับก็เก็บเป็นเงินสดเป็นหลักสัญญาณมันก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่ามันมีฟองสบู่หุ้นจริงๆนะครับส่วนจะแตกเมื่อไหร่หรือว่ายังไงเนี่ยก็มีคนเก็งกันเยอะแล้วนะครับผมก็ได้แต่กลัวนะแล้วก็อีกเรื่องที่น่าสนใจก็เรื่องของ Repo Rate นะครับหรือว่าอัตราดอกเบี้ยซื้อคืนเนี่ยพุ่งขึ้นเยอะเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับอันนี้คือสัญญาณว่าธนาคารเนี่ยขาดสภาพคล่องหรือว่าอาจจะไม่เชื่อใจให้ยืมเงินกันเท่าไหร่แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทางเฟดเนี่ยคงต้องเข้ามาแก้ไขอย่างวิกฤตครั้งก่อนเนี่ยที่เฟดก็ต้องเข้ามาแทรกแซงโดยตั้งอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ข้ามคืนที่มีหลักประกันหรือว่า SOFR ช่วยนะครับคราวนี้ทางเฟดก็น่าจะต้องพิมพ์เงินเข้ามาใส่ระบบเพิ่มเพราะว่าธนาคารขาดเงินสดกันนะครับเดาว่า QE มาเร็วๆแน่นอนนะครับอย่างที่เฟดเขาบอกเนี่ยซึ่งก็เป็นข่าวดีสำหรับตลาดสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึงคริปโตด้วยนะครับ มาเข้าข่าวเกี่ยวกับ XRP ผมเอาข่าวนี้ก่อนนะครับจริงๆเป็นโพสต์ที่ผมเอามาจากนิตยสาร Forbes โดยตรงนะครับสามารถจะเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ได้นะครับหรือว่าท่าทางของทาง Forbes เนี่ยพูดถึง Ripple XRP ในทางที่ดีกว่าเมื่อก่อนมากนะครับผมเลยเอามาสรุปให้ได้ฟังนะครับถึงสิ่งที่ทาง Forbes เนี่ยได้โพสต์เกี่ยวกับ Ripple XRP กัน เริ่มจากที่ Forbes เนี่ยเกิดเรื่องคดีความระหว่าง Ripple กับ SEC ว่าหลังจาก Ripple เนี่ยพ้นจากคดีฟ้องร้องต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่า SEC นะครับแล้วก็ทาง Ripple เนี่ยเป็นบริษัทรับชำระเงินผ่านบล็อกเชนมาอย่างยาวนานและแทบไม่มีธุรกิจใดๆเลยในที่สุดก็กำลังก้าวสู่อาณาจักรคริปโตมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์อย่างถูกกฎหมายอันนี้ไม่รู้ว่าเหน็บหรือว่าเชียร์หรือว่าด่ายังไงก็ไม่รู้นะแปลกๆเหมือนกัน แล้วก็ยังอ้างอิงนะครับว่า ผู้อ่านเนี่ยอาจจะจำบทความของเราได้ก็คือทาง Forbes นะครับในเดือนมีนาคมปี 2024 เกี่ยวกับบล็อกเชนซอมบี้ซึ่งเป็นชื่อที่เราใช้เรียกโปรเจกต์คริปโตมูลค่าอย่างน้อย 50,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการเก็งกำไรมากกว่าการใช้งานจริงของทาง Ripple ด้วยโทเค็น XRP แต่ความฝันที่ยังไม่เป็นจริงในการที่จะแทนที่ Swift ซึ่งเป็นบริการรับส่งข้อความของธนาคารระดับโลกอันนี้เหน็บ เต็มๆนะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ย Ripple กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ราคาหุ้นของบริษัทซื้อขายนอกตลาดเนี่ยอยู่ระหว่าง 135 ถึง 170 ดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าต้นปีประมาณ 2-3 เท่า โดยมีมูลค่าอยู่ระหว่าง 22,000 ถึง 23,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งนั่นก็เกือบจะเทียบเท่ากับบริษัท Circle ซึ่งเป็นบริษัทผู้ออก Stablecoin USDC ที่ Ripple ต้องแข่งขันและพยายามเข้าซื้อกิจการก่อนที่จะเสนอขายหุ้นต่อสาธารณะครั้งแรกหรือว่า IPO ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 34,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราคาหุ้นของ Circle เองเพิ่มขึ้น 352% จากการเสนอขายหุ้นต่อสาธารณะครั้งแรกหรือว่า IPO เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ส่วนโทเค็น XRP ของ Ripple ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิทธิ์การเป็นเจ้าของบริษัท Ripple นั้น เพิ่มขึ้น 366% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โดยมีมูลค่าตลาดกว่า 150,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Ripple เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลที่กำลังเฟื่องฟู หลายบริษัทได้ประกาศกลยุทธ์การลงทุนใน XRP ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Evernorth ซึ่งตั้งเป้าระดมทุนมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งผมเสริมว่านะครับได้เข้าตลาดหุ้นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทาง Forbes เนี่ยก็ยังพูดเหน็บ Ripple อีกนะครับว่าแนวคิดที่ว่าบริษัทต่างๆ จะพิจารณาจัดเก็บเหรียญโทเค็นที่สร้างโดยบริษัทที่ประสบปัญหาในการดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนานนั้นถือเป็นการแสดงความเชื่อมั่นอย่างมาก ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเมื่อพิจารณาถึงจุดจบของการต่อสู้ทางกฎหมายยาวนานถึง 5 ปี ระหว่าง Ripple กับ SEC โดยในปี 2020 ทาง SEC ได้ฟ้องร้อง Ripple โดยกล่าวหาว่าบริษัทขายเหรียญ XRP ในฐานะหลักทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียน การแก้ปัญหานี้ทำให้ Ripple ต้องเสียค่าปรับ 125 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังมีการเข้าซื้อกิจการที่มีชื่อเสียงหลายรายการ ซึ่งรวมถึง G Treasury ผู้ให้บริการซอฟต์แวร์บริการจัดการ Treasury ของลูกค้า มูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Hidden Road เป็นโบรกเกอร์ชั้นนำมูลค่า 1,250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ Rail แพลตฟอร์มการชำระเงินด้วย Stablecoin มูลค่า 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี 2023 แล้วก็ 2024 Ripple ยังได้ซื้อกิจการ Metaco ซึ่งเป็นผู้บริการดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยมูลค่า 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ Standard Custody มูลค่า 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้ว่า XRP Ledger อาจจะยังคงตามหลังบล็อกเชนยอดนิยมอื่นๆ ในแง่ของการใช้งานแอป และกิจกรรมของนักพัฒนา แต่ก็เห็นได้ชัดว่า Ripple เป็นบริษัทที่แตกต่างไปจากเดิมเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับเมื่อ 1 ปีก่อน Fayman Point Asset Management ซึ่งเป็นนักลงทุนใน Ripple กล่าวว่า บางครั้งผู้คนมองว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องแย่ แต่ผมคิดว่านั่นเป็นสัญญาณของสุขภาพและความยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเทคโนโลยีเกิดใหม่ โจแนกกา CEO แล้วก็ CIO ของกองทุน Hedge Fund Crypto กล่าวว่า Ripple แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจต่อกลุ่มทุน ซึ่งพวกเขาไม่สามารถแสดงให้เห็นได้อย่างเต็มที่เนื่องจากข้อจำกัดด้านกฎระเบียบ เขายังกล่าวเสริมว่าผมคิดว่านี่เป็นตัวอย่างของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณไม่มีสภาวะแวดล้อมทางกฎหมายและกฎระเบียบที่เข้มงวด และความใส่ใจนี้ทำให้พวกเขาแตกต่างไปจากโปรโตคอลอื่นๆที่มี Treasury ขนาดใหญ่ ซึ่งก็คือองค์กรที่มีมูลนิธิที่ขาดภาวะผู้นำที่แท้จริง และไม่รู้ว่าพวกเขากำลังให้บริการใคร หากคุณถาม brad garlinghouse CEO ของ Ripple คำตอบนั้นชัดเจนมากสำหรับเขา นั่นคือการทำเพื่อผู้ถือหุ้นของ Ripple นั่นเอง นายกล้าคิดว่าสิ่งที่ดีกว่าสำหรับ Ripple ในปัจจุบันไม่ใช่ Circle หรือว่าบล็อกเชนอื่น แต่เป็น Coinbase ซึ่งดำเนินธุรกิจรับฝากทรัพย์สินและนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ชั้นนำและแบ่งรายได้กับ Circle Austin King CEO ของ Nomina บริษัทซื้อขายคริปโต ซึ่งเขาได้ขายบริษัทแรกให้กับ Ripple ในปี 2019 กล่าวต่อไปว่าผู้คนมากมายในวงการคริปโตต่างพากันพูดถึง Ripple แต่ความจริงแล้วพวกเขามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล เทคโนโลยีของพวกเขามีมานานกว่าทศวรรษแล้ว ตอนนี้ผมคิดว่าเป้าหมายของพวกเขาคือการผสานรวมธุรกิจต่างๆ เหล่านี้เข้าด้วยกัน เป็นกลุ่มบริษัทเดียวกันสำหรับบริการทางการเงิน ดังนั้นคำถามสำคัญต่อไปสำหรับ Ripple คือ Ripple จะสามารถเปลี่ยนการเข้าซื้อกิจการให้กลายเป็นระบบรวมศูนย์ที่ขับเคลื่อนมูลค่ากลับคืนสู่เทคโนโลยีหลักของทาง Ripple นั่นคือ XRP Ledger ได้หรือไม่สำหรับโพสต์ใน Forbes นะครับก็จบลงด้วยคำถามที่ว่าต่อจากนี้ Ripple จะเติบโตไปได้แค่ไหนนะครับ อันนี้ก็แปลเหมือนกับว่าทาง Forbes เนี่ยพูดดีขึ้นเกี่ยวกับ Ripple แล้วก็ XRP นะครับ แต่ก็ยังสงวนท่าทีไว้แล้วก็ยังก็ถือว่าเป็นเรื่องบวกสำหรับ Ripple XRP นะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยก็ไม่ได้ด่าเหมือนหลาย ๆ โพสต์ใน x.com ที่ออกมาโจมตี Ripple XRP เป็นอย่างมากในช่วงนี้นะครับ รวมถึงมีช่อง YouTube เนี่ยดัง ๆ 2 ช่องที่ผมตามอยู่ก็อยู่ดีๆวิดีโอก็ถูกลบออกไปเฉยๆเลยนะครับ คือวิดีโอที่เชียร์ XRP เนี่ยถูกลบออกไปโดยผู้ที่ลงวิดีโอเนี่ยก็ออกมาบอกว่ามันแปลกๆที่วิดีโอของตัวเองเกี่ยวกับ Ripple XRP เนี่ยถูกลบออกนะครับวิดีโอของ Miguel XRP ที่โด่งดังเองก็ถูกลบออกไปด้วยนะครับ เพราะว่าผิดข้อบังคับ Community ซึ่งมันก็ดูแปลกมากนะครับ รวมถึงการโจมตีของหลาย ๆ ค่ายหลาย ๆ คนใน x.com เนี่ยอย่างก่อนหน้านี้ที่ก็ Chainlink ไปแล้วทีหนึ่งนะครับ ส่วนล่าสุดเนี่ย Solana เองก็ออกมาโพสต์ตอบโพสต์หนึ่งที่พูดถึงเกี่ยวกับ XRP ว่า Ripple นั้นไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับ Solana หรือว่า Ripple is not on the same level as Solana นะครับ เหมือนบอกแบบว่าอย่าเอาฉันไปเทียบกับเด็กๆอย่าง Ripple เลยประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เองก็มีการขิงกันระหว่าง Solana เรื่องที่ว่า Western Union เนี่ยเลือก Solana แต่ไม่เลือก XRPL ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ทำให้ XRP holders เนี่ยหลายๆ คนก็อาจจะหวั่นใจนะครับว่าทำไมอย่างกับทาง Western Union เองเนี่ย ก็เคยมีข่าวตั้งแต่ก่อนที่ Ripple จะมีคดีความกับ SEC อีกนะครับว่า Western Union นั้นก็เคยใช้บริการ XRapid นะครับของทาง Ripple มาก่อนด้วย แต่ตอนนี้หลังจากมาจับมือกับ Solana แทนที่จะเป็น XRP Ledger นะครับ ก็เลยทำให้หลายคนแปลกใจ แต่ส่วนตัวผมมองว่า Ripple ตอนนี้อาจจะเติบโตเกินไปนะครับ อย่างที่ Forbes เองก็โพสต์นะครับ คือตอนนี้ Ripple นอกจากจะมีการเข้าซื้อบริษัทที่สำคัญสำคัญมากมายอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ยังมีการขอ National Banking License หรือว่าใบอนุญาตธนาคาร ซึ่งครบกำหนดพิจารณาไปแล้วในวันที่ 30 ตุลาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมก็รออัปเดตตรงนี้อยู่นะครับ แถมก็ยังมีการขอ Fed Master Account ด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่าเทียบเท่าหรือว่ามากกว่าธนาคารอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ย Western Union จริงๆ แล้วก็อาจจะมองเห็นว่า Ripple เองก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับ Western Union นั่นก็อาจจะทำให้ดูว่า Ripple เป็นคู่แข่งทาง Western Union ซะมากกว่านะครับ คือจริงๆ แล้ว Ripple เนี่ยถูกมองเหมือนเป็นคู่แข่งกับหลายๆ ธนาคาร แล้วก็คู่แข่งกับหลายๆ Custody หรือว่าเทรดเดอร์หลายแห่งนะครับ ซึ่งก็อาจจะมองว่า Ripple เนี่ยจะมาเป็นคู่แข่งนะครับ จะมาแย่งลูกค้าด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้ก็ขึ้นกับว่าใครจะมอง Ripple ว่ายังไง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยทาง Ripple เองก็พยายามร่วมมือกับบริษัท ร่วมมือกับธนาคาร ร่วมมือกับองค์กรทางการเงิน ร่วมมือกับ Custodian Trader เจ้าใหญ่ๆ โดยเสนอบริการหลาย ๆ บริการให้กับบริษัทเหล่านั้นนะครับ ก็จะมีความร่วมมือกันให้เห็นอย่างเช่น Western Union สมัยก่อนเองเนี่ยก็มี XRP อย่างที่บอกไปนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย Ripple เสนอบริการให้กับบริษัทแล้วก็องค์กรเหล่านี้เพื่อทำให้การโอนเงิน cross border payment สะดวกรวดเร็วค่าธรรมเนียมถูกนะครับ เนี่ยให้บริการเป็นหลักเลย ลูกค้าเหล่านั้นเองก็มอง Ripple เป็นคนช่วยเหลือเป็น partner นะครับ อย่างธนาคารเองก็สามารถใช้งาน private XRP Ledger ได้ แต่ก็กลายเป็นว่าการเติบโตของ Ripple เนี่ยอาจจะหรือว่าน่าจะสร้างความกลัวที่ว่า Ripple เนี่ยจากเดิมที่เป็น partner ก็อาจจะเติบโตขึ้นมาแย่งตลาด หรือแม้กระทั่งแย่งตำแหน่งขององค์กรทางการเงิน หรือว่าบริษัทต่างๆ ที่เป็น partner อยู่ด้วยนะครับ เลยทำให้มีข่าวลบๆของ Ripple ออกมาเรื่อยๆนะครับ มีข่าวที่ partner เดิมของ Ripple เนี่ยหันไปสร้างเหรียญ Stablecoin เองบ้าง หันไปใช้ chain อื่นๆ ก็มีเยอะนะครับ ทั้งหมดก็อาจจะเกิดจากความกลัวที่ Ripple เนี่ยจะขึ้นมาแข่งด้วยกับบริษัท หรือว่าองค์กรทางการเงินเหล่านั้น มันก็อาจจะตรงกับทฤษฎีสมคบคิดที่ว่า Ethereum เนี่ยร่วมมือกับ SEC เพื่อขัดขวาง Ripple XRP ไม่ให้ได้เกิดโดยการฟ้องร้อง XRP Ripple นะครับ ว่าเป็นหลักทรัพย์ทั้งๆที่ XRP ไม่มี ICO แต่ว่า Ethereum เนี่ยที่มี ICO นะครับมีการระดมเงินทุนตั้งแต่ยังไม่มีchain Ethereum เลยด้วยซ้ำนะครับ ทาง SEC เองก็ออกมาบอกว่า Ethereum เนี่ยไม่ใช่ Security หรือว่าไม่ใช่หลักทรัพย์ อันนี้มันเห็นได้ชัดชัดมาก ๆ เลยนะครับว่ามันมี ETHgate แน่นอน ใครสนใจลองกลับไปฟังวิดีโอเก่าๆของผมได้นะ เกี่ยวกับ Ethereum เกี่ยวกับ ETHgate เนี่ยแหละ เพราะว่าคนที่ตาม XRP มานานเนี่ยก็คงมีหลายคนที่ไม่ชอบ Ethereum เหมือนผมเหมือนกัน วันนี้หลายเรื่องเยอะเกินนะ ก็รบกวนทนฟังกันอีกนิดนึงนะครับ คือข่าว XRP ETF แรกเนี่ยที่ออกมาโดย Canary Capital เนี่ยถูกเลื่อนกำหนดมาเป็นวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็น่าจะแน่นอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ข่าวคือ Canary Fund เนี่ยได้ยื่นแบบฟอร์ม S1 ฉบับปรับปรุงสำหรับ ETF แบบ Spot นะครับ Spot XRP ETF โดยยกเลิกการแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับการชะลอที่ป้องกันไม่ให้การจดทะเบียนเนี่ยมีผลโดยอัตโนมัติ การดำเนินการนี้ทำให้ XRP ETF ของ Canary มีกำหนดเปิดตัวในวันที่ 13 พฤศจิกายน โดยสมมุติว่า NASDAQ เนี่ยอนุมัติการยื่นแบบฟอร์ม 8-A นะครับเรียบร้อย ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร หมายเหตุคือ XRP ETF ของ Canary เนี่ยอาจจะเปิดตัวเร็วขึ้นก่อนวันที่ 13 พฤศจิกายนก็ได้นะครับ คือถ้าเกิดว่ามันมีการยื่นเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ทาง SEC พึงพอใจ ที่น่าสังเกตคือทางประธาน SEC Paul Atkins เองก็ดูเหมือนว่าจะเห็นด้วยกับบริษัทต่างๆ ที่ใช้ประโยชน์จากวิธีการที่มีผลโดยอัตโนมัติอย่าง Canary ที่เปิดตัว Solana ETF แล้วก็ HBAR ETF ไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แสดงความเห็นโดยตรงก็ตามเนี่ย แต่ว่า Paul Atkins แกก็บอกว่าแกยินดีที่ได้เห็นบริษัทอย่าง MapLight ใช้ระยะเวลารอกฎหมาย 20 วันเพื่อเปิดตัว ETF ในช่วงที่ทำการคือ government shutdown นะครับ พร้อมยกย่องกลไกทางกฎหมายเดียวกันกับที่ Bitwise Canary ใช้ในการเปิดตัว ETF Solana HBAR แล้วก็ Litecoin ในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ แสดงว่าของ XRP เองก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วก็คงไม่เลื่อนไปหลังวันที่ 13 อีกแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะมีการเลื่อนแต่ว่าเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนเปิดตัวเร็วขึ้นซะมากกว่านะคงต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ก็ให้ลุ้นอีกอันหนึ่งก็คือทาง Bitwise เนี่ยแล้วก็ VanEck ได้ยื่นขอแก้ไขเพิ่มเติมสำหรับ XRP S1 แล้วนะครับ ทาง Bitwise ก็เพิ่งยื่นเอกสารแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 4 สำหรับ XRP ETF โดยขณะนี้เนี่ยจดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์ New York Stock Exchange นะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียม 0.34% ซึ่งปกติเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนการอนุมัติ อันนี้ก็อีกอันนึงครับที่รออนุมัติเปิดตัวเร็วๆนี้ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอีกแล้วเหมือนกันนะครับ เปิดตัวแล้วก็น่าจะทำให้เงินไหลเข้า XRP เนี่ยเหมือนกับกรณีของ HBAR ที่ราคาขึ้นมาช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ สัปดาห์นี้ก็ยังมีอีกเรื่องนึงที่ต้องตามกันคือวันอังคารนี้แล้วมะรืนนี้แล้วเนี่ยก็คืองาน Ripple SWELL งานใหญ่ประจำปีของทาง Ripple นะครับ ซึ่งก็จะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ 4-5 นี้ โดยจะมีเจ้าใหญ่ๆ โตๆเข้ามาร่วมงานด้วย รวมถึงเป็น speaker ในงานด้วยนะครับ อย่างเช่น NASDAQ BNY Franklin Templeton Citi BlackRock นะครับ Fidelity JP Morgan Chase Mastercard CME Group Moody's นะครับ State Street DBS Bank Bloomberg เป็นต้นนะครับ อันนี้ถ้ามีบรรยากาศในงานยังไงก็จะเอามาฝากอัปเดตให้ได้ฟังกันให้ได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ข่าวสุดท้ายซึ่งเป็นข่าวดีข่าวนี้ก็คือทาง Ripple แล้วก็ Securitize เนี่ยได้ร่วมมือกัน เพื่อมอบทางเลือกสภาพคล่องใหม่ๆ ให้กับสินทรัพย์จริงที่แปลงเป็นโทเค็นนะครับ หรือว่า Real World Asset Tokenization ผ่าน Stablecoin RLUSD ของทาง Ripple นะครับ รวมถึงธนาคาร BNY Mellon ก็จะเป็นผู้ดูแลหลักสำหรับ Stablecoin ของ Ripple RLUSD ที่ผูกกับดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งงานนี้เกี่ยวกับ Ripple XRP แล้วก็ RLUSD เต็มๆนะครับ รายละเอียดข่าวก็คือ Securitize กับ BNY Mellon เนี่ยเปิดตัวกองทุนสินเชื่อโทเค็นระดับ AAA มูลค่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ แพลตฟอร์ม Tokenization Real World Asset เนี่ยอย่าง Securitize ประกาศเปิดตัวกองทุนสินเชื่อ Tokenized Fund รวมกับ BNY Mellon นะครับ ธนาคารเก่าแก่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา เพื่อเปิดทางให้นักลงทุนเข้าถึงสินเชื่อระดับคุณภาพระดับ AAA ผ่านบล็อกเชนโดยตรง โดยทาง BNY Mellon จะทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลสินทรัพย์หรือว่า Custodian ของกองทุน ซึ่งกองทุนเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการลงทุนมูลค่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐผ่าน Protocol Grove ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสินเชื่อระดับสถาบันในเครือ Sky Ecosystem โดยจะทำหน้าที่เป็นผู้ลงทุนรายหลักนะครับ Anchor Investor วันนี้ก็เรื่องราวที่เอามาฝากกันก็ประมาณแค่นี้นะครับ ก็นะครับไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ใครอยากคอมเมนต์ก็เชิญได้เต็มที่เลยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน ขอให้เป็นวันอาทิตย์ที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอด สวัสดีครับ